สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาเปลี่ยนแบต iPhone X นะครับเป็นแบตแบบเพิ่มความจุนะครับผม โอเคเดี๋ยวให้ดูในส่วนสุขภาพแบตนะครับ 75% นะครับปกติต่ำกว่า 80% ลูกค้าก็เริ่มเปลี่ยนกันแล้วนะครับตัวนี้จะใช้เป็นแบตของ Dissing นะครับเป็นแบตแบบเพิ่มความจุนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอเคครับก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเพิ่มความจุรุ่น iPhone X นะครับตัวนี้ก็เป็นสุขภาพ 100% แล้วนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับอยากเปลี่ยนแบตแบบเพิ่มความจุกับทางร้านนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้หรือว่าทักเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ